Some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
สวัสดีครับยามเย็นๆพบกับช่องพรานหมีครับนี่ครับเมนูของพรานหมีวันนี้ นี่ครับ
โอ้ยลูกเอ้ย
ปลาชะโดครับผมวันนี้ไปได้กับหลานมาใหญ่ครับ4 โลกับ5 โล นี่ครับหลานจะกินให้ดูลวกจิ้มครับ นี่ครับหลานจะกินให้ดูอร่อยมากครับ ใส่กระเทียมเจียวหน่อยๆโอ้ยพันละลิ้นเนี่ย นู่นครับดูลูกชายอร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ
ทำแบบนี้สิทำยกมือ
ติดคอ บอกแล้วอย่ากินเยอะอร่อย
ฮ้อน
นี่ครับหลานนี่คนนี้ลูกสาว กำลังตัดต่อคลิปครับเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชมคลิปแน่ตอนที่ยิงครับ
กัด
ชงไปเรื่อยๆครับผม มาครับกินข้าวด้วยกัน
กับบ้านหมี
เนื้อปลาชะโดครับ
เจ๋วเจ๋ว โอ้
วันนี้พอหมานอยู่พอได้อยู่ครับ
เจ๋วปะ แจ๋ว
ไม่คาวนะครับท่านผู้ชม
สุกแล้วสุกแล้วน้ำเดือดแล้ว ต้องให้เดือดก่อนแล้วค่อยหยิบยางเว้ย
ผมกินคำใหญ่ครับอร่อยมาก
ยังว่ากัด
ฮะ
นี่ครับบรรยากาศลูกหลาน
ไม่มีเห็ดหลินจือ
นี่เมียนู่นลูกสาว
เห็ดเข็มมาเหรอ
บรรยากาศครอบครัวพรานหมีครับผม กินง่ายๆครับกินง่ายอยู่ง่าย อะไรอยู่ยากอย่าไปสรรหาเลยครับ อร่อยครับต้องลองครับต้องลองปลาชะโดลวกจิ้ม หรือจิ้มจุ่มเหรอ อร่อยครับอร่อย ไม่ใช่อะไรหรอกครับหมูแพงครับ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อหมู หามาเรากินครับ
ได้ครับ
ร้อน
อันนี้ลูกชายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ พรานหมีนะครับกดติดตาม ชมไปเรื่อยๆครับผม คลิปหน้าผมว่าจะไปดักปลาไหลให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ครับ
มันซ้ำกันนะ
คลิปดักกบที่ว่ามี FC คนหนึ่งเขา ถามอยากให้ผมดักกลางวันแต่วันนั้นดักมืดจริงๆครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ทำให้ชม ครับผมเดี๋ยวเรื่อยๆครับ